เกม Metroidvania มันมีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้เราหลงเข้าไปในโลกนั้นแบบไม่รู้ตัวครับ บางเกมพาเราดิ่งลงความมืด บางเกมสวยจนหยุดมองไม่ได้ บางเกมเดินไปแป๊บเดียวก็โดนบอสตบสั่งสอน แต่ทุกเกมมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน คือความฟินเวลาเจอทางลับหรือปลด skill ใหม่ ที่มันทำให้มือสั่นจนอยากเล่นต่อทันที วันนี้ผมเลยรวม 17 เกม Metroidvania ที่ดีที่สุด ตั้งแต่งานอินดี้ทำด้วยหัวใจ จนถึงเกมฟอร์มยักษ์โคตรสนุก ทุกเกมผมเลือกมาจากความรู้สึกล้วนๆครับ ว่าเกมไหนจะพาให้เราอิน จม และอยากกลับไปเล่นซ้ำที่สุด ถ้าคุณคือสายแพลตฟอร์ม สายสำรวจ หรือสายลุยบอส คลิปนี้คือเหมือนเจอแผนที่ขุมทรัพย์ดีๆชิ้นหนึ่งเลย และสวัสดีครับ นี่คือ WonTer ไปรับชมกันได้เลย Hollow Knight นี่คือเกมที่ผมยิ่งเล่นก็ยิ่งจม Hallownest เป็นโลกที่เหงา สวย และโหดในเวลาเดียวกัน แต่ความดีงามของ Hollow Knight คือมันไม่ได้พยายามอธิบายอะไรให้คุณฟังเลยครับ มันให้สำรวจ ให้งง แล้วค่อยๆ อึ้งด้วยตัวเองทีละชั้น ระบบต่อสู้อันคมกริบ ด่านแต่ละโซนออกแบบมาโคตรพิถีพิถัน และบอสทุกตัวมันถูกสร้างมาเพื่อวัดใจคุณ ว่าคุณจะใจร่มๆและสู้ต่อ หรือใจจะแตกสลายก่อน ผมชอบมากที่เกมนี้โยนผู้เล่นเข้าความมืด และปล่อยให้ความสงสัยพาเราเดินไปข้างหน้า เจอเส้นทางใหม่ๆฮิวใจจนใจฟู แต่พอตายก็ฟุบแล้วฟุบอีก จนอยากจะปิดเกมแต่ก็หยุดไม่ได้ Hollow Knight ไม่ใช่เกมที่เล่นง่ายครับ แต่เป็นเกมที่ให้ความรู้สึกคุ้มค่าทุกครั้งที่ผ่านมันไปได้ และนั่นคือเหตุผลที่มันถูกเรียกว่าหนึ่งใน Metroidvania ที่ดีที่สุดตลอดกาลครับ Ori and the Will of the Wisps ถ้า Hollow Knight คือความโดดเดี่ยวอันงดงาม Ori and the Will of the Wisps ก็คือความงามแบบละมุนหัวใจที่ทำให้ผมทั้งยิ้มทั้งจุก ภาพในเกมนี้ระดับงานศิลปะแบบโชว์ในแกลเลอรี่ศิลปะได้เลย แต่พอเล่นจริงคือลื่นไหลจะเหมือนเต้นบัลเล่ไปกับโลกในเกมที่ชื่อว่า Niwen ระบบต่อสู้ภาคนี้ดีขึ้นเยอะครับ combat แน่นขึ้น มีให้ปรับสาย มีฉากให้แต่งสไตล์ และพอรวมกับเพลงประกอบที่สุดจัดจนขนลุก ทุกฉากไล่ล่า ทุกฉากปีนป่ายมันคืออะดรีนาลีนล้วนๆเลย แต่สิ่งที่ทำให้ผมรักเกมนี้มากก็คือเรื่องราวครับ มันเล่าเรื่องของความผูกพัน ความสูญเสีย ความหวังแบบที่ไม่ต้องพูดเยอะ แต่เข้าถึงหัวใจได้แบบตรงๆ Ori ภาคนี้คือเกมที่ทั้งสวย ทั้งดราม่า ทั้งเล่นสนุกแบบสุดหัวใจ และถ้าถามว่าทำไมมันถึงถูกเรียกว่าผลงานระดับศิลปะ คุณจะเข้าใจทันทีตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เล่นเลยครับ Blasphemous 2 จากความดิบโหดภาคแรก Blasphemous 2 กลับมาพร้อมความโหดที่เนียนกว่า ลึกกว่า และเจ็บกว่าเดิม เกมนี้เป็น Metroidvania ที่ใส่กลิ่นอายของ Souls-like จัดหนักท่าทางศัตรู บอส ตัวละคร ทุกอย่างคือศิลปะแห่งความเจ็บปวด การเดินทางของ The Penitent One ในภาคนี้ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกำลังอ่านพระคัมภีร์เวอร์ชันสาย dark เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ศรัทธา ความผิด และการไถ่บาป ตีความกันได้ไม่มีที่สิ้นสุด ระบบต่อสู้ดีขึ้นมากครับ อาวุธใหม่ๆให้สลับได้แบบ tactical มากขึ้น combo สะใจ บอสคือระดับพิธีกรรมลงทัณฑ์ผู้เล่นที่เจ็บปวดแต่งดงามสุดๆ มันเป็นเกมที่โคตรหนักอารมณ์ครับ แต่ทุกครั้งที่ชนะบอสได้ มันให้ความรู้สึกเหมือนปลดล็อกบาปตัวเองยังไงก็ไม่รู้ Blasphemous 2 ไม่ใช่เกมที่เหมาะกับทุกคน แต่สำหรับคนที่ชอบความ dark แบบศิลป์ๆและเกมเล่นโหดสุดมัน นี่คืออีกหนึ่ง masterpiece ของ Metroidvania ที่ต้องลองจริงๆครับ Axiom Verge 2 เป็น Metroidvania ที่ยิ่งเล่นยิ่งรู้สึกว่าแม่งคิดมาโคตรเยอะ เราไม่ได้แค่เดินยิงศัตรูไปเรื่อยๆครับ แต่ต้องสลับไปมาระหว่าง 2 โลก ทั้ง Overworld ที่เหมือนโลกธรรมชาติ กับ Breach ที่เป็นมิติดิจิทัลหลอนๆ ผ่านร่างโดรนของอินดรา ความเจ๋งคือเกมไม่ได้บังคับให้สู้บอสทุกตัวครับ หลายครั้งคุณเลือกเลี่ยงได้ ถ้าอ่านเส้นทางออก ทำให้เกมเน้นการหาทางมากกว่าการพุ่งเข้าชนแบบบังคับฟาร์ม ระบบอัปเกรดก็ยืดหยุ่น อยากเล่นสายอาวุธหนัก หรือสาย hack ศัตรูปั่นหัวก็ได้หมด สำหรับผมแล้ว Axiom Verge 2 คือเกมที่ไม่ได้พยายามโชว์ความยาก แต่มันโชว์ความฉลาดของดีไซน์เลเวล เล่นไปเรื่อยๆจะมีจังหวะที่คุณหันมาคิดเลยว่า เออว่ะ ไอเดียแบบนี้มันไม่มีใครทำมาก่อนจริงๆ Animal Well คือเกมที่ทำให้คำว่าลึกไม่ใช่แค่คำอวยครับ ตอนแรกเราได้บังคับตัวละครหน้าตาเหมือนเมือกเหลืองๆ เดินในโลกพิกเซลที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่ยิ่งสำรวจยิ่งรู้ว่าทุกห้อง ทุกจุด ทุกของเล่น ถูกออกแบบมาให้มีอะไรซ่อนอยู่เสมอ เกมนี้ไม่ได้บอกเป้าหมายชัดเจน ไม่มีเนื้อเรื่องยัดใส่หน้า แต่ใช้บรรยากาศ แสง สี เสียง และพฤติกรรมของเหล่าสัตว์เล่าเรื่องผ่านความรู้สึก และการเดาไปทีละนิด ผมชอบมากที่ไอเทมทุกชิ้นดูเหมือนของเล่นครับ แต่จริงๆ แล้วมันมีฟังก์ชันลับประหลาดเต็มไปหมด ยิ่งเล่นยิ่งรู้สึกเหมือนกำลังร่วมแกะปริศนากับทั้งอินเทอร์เน็ต ถ้าคุณชอบเกมที่เล่นจบและยังตามไปอ่านทฤษฎีต่อใน Reddit Animal Well นี่แหละครับ คือหลุมที่คุณจะตกแล้วปีนขึ้นไม่ง่ายแน่นอน Hollow Knight Silksong Silksong คือการกลับมาของ Hornet แบบที่ทำให้รู้เลยว่าทีม Cherry ไม่ได้แค่ทำภาค 2 ครับ แต่คือการ up level ทุกอย่างขึ้นอีกขั้น การบังคับ Hornet ในลื่นและว่องไวแบบสุดติ่ง ทุกการ dash การพุ่ง การปักเข็มลงพื้น ให้อารมณ์คล่องแบบเกมแอคชั่นเต็มตัว สิ่งที่ชอบคือเกมยังคงความเป็น Metroidvania ที่แน่นมากครับ แผนที่พาลูมแบบซับซ้อน มี quest มี NPC ให้ตามต่อ มีระบบ Tools Quest Silk Skills ให้ปรับสไตล์การเล่น อยากเล่นสายเน้นหลบ สายบู๊ สาย skill ก็ปรับได้ตามนิสัยเราเลย แน่นอนว่าความยากยังดุไม่เกรงใจมือใหม่ครับ แต่ทุกครั้งที่ผ่านบอสหรือหาทางลัดเจอ ความรู้สึก feeling เอาชนะตัวเองมันกลับมาเต็มๆสำหรับผม Silksong คือภาคต่อที่ไม่ใช่แค่รักษามาตรฐานครับ แต่มันผลักดัน Hollow Knight ให้กลายเป็นซีรีส์ระดับตำนานแบบเต็มตัวไปเลย Ender Lilies Quietus of the Night คือเกมที่ผมรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในความฝันที่โคตรเศร้า เราจะรับบทเป็นลิลลี่ เด็กสาวตัวเล็กในชุดขาวท่ามกลางโลกที่พังยับเพราะฝนแห่งความตาย แต่ถึงตัวเราจะบางมาก ตีใครก็ไม่เป็น เรากลับมีเหล่าวิญญาณอัศวินคอยสู้แทนให้ จุดที่ผมชอบสุดก็คืออารมณ์ของเกมครับ ทั้งภาพโกธิกโทนหม่น เพลงเปียโนจากมิลิที่บรรเลงทีนี่จุกไปถึงข้างใน บวกกับดราม่าเรื่องบาป การไถ่โทษ การเสียสละ เล่นไปสักพักจะรู้เลยว่าเกมนี้ไม่ได้แค่เล่าเรื่องโลกที่โดน Blight กัดกิน แต่มันเล่าเรื่องของคนที่กัดฟันทนอยู่กับมัน ส่วนด้าน gameplay เป็นการสลับใช้วิญญาณต่างๆ ทำให้ combat หลากหลายมากๆ จัดเซต skill 2 ชุดและสลับไปมา เล่นได้ทั้งสายตีไกล ตีใกล้ ยิงเวทมนต์ บอสโหดแต่ว่าแฟร์ครับ ตายบ่อยก็จริง แต่พอชนะนี่ feeling ดีจนอยากจะยืนปรบมือให้ตัวเอง ถ้าคุณชอบ Metroidvania ที่ทั้ง gameplay ดี และเนื้อเรื่องโคตรบีบหัวใจ Ender Lilies คือหนึ่งในเกมที่ห้ามข้ามไปจริงๆครับ Prince of Persia The Lost Crown The Lost Crown คือการคืนชีพของ Prince of Persia ในรูปแบบ Metroidvania ที่โคตรเท่เรารับบทเป็นซากอน นักรบหนุ่มจาก The Immortals ไปลุย Mount Qaf ที่ทั้งสวย ทั้งวิปริต ทั้งเต็มไปด้วยอะไรที่เล่นกับกาลเวลาตลอดทาง สิ่งที่ชอบมากคือ gameplay มันจัดจ้านทุกมิติครับ แพลตฟอร์มโหดแต่ลื่นไหล โดด dash warp เล่นกับพลังแห่งกาลเวลา แล้วต่อ combo ใส่ศัตรูแบบไม่แผ่ว ระบบต่อสู้มีทั้ง parry หลบ และ skill ใกล้ๆ feeling Souls-like นิดๆ แต่สนุกมากครับ แผนที่ก็ออกแบบดี แบ่ง biome ชัดเจน แต่ละโซนมี character ของตัวเอง แถมมีระบบ Eye of the Wanderer ที่ cap จุดสำคัญไปปักบนแผนที่ อันนี้คือโคตรช่วยชีวิตสายหลงทางอย่างผมได้ดีโคตรๆครับ โดยรวมแล้ว The Lost Crown คือเกมที่พิสูจน์ว่า 2D Metroidvania มันยังสดใหม่ได้ ถ้าใส่ใจกับดีไซน์และความลื่นมือ และสำหรับผม นี่คือหนึ่งใน Prince of Persia ที่เล่นแล้วอินที่สุดภาคหนึ่งเลยครับ
And that's just
Yoku's Island Express เป็น Metroidvania ที่แค่คอนเซปต์ก็กินขาดแล้วครับ เราไม่ได้วิ่งกระโดดปกติ แต่เป็นไปรษณีย์ด้วงตัวจิ๋วที่โดนลูกบอลตรึงอยู่กับตัว และต้องเล่นเกมแบบ pinball ผสมแพลตฟอร์มไปทั้งเกาะ แรกๆผมก็ว่าเออมันคงเป็นเกมเล่นขำๆครับ แต่พอเล่นจริงคือดีไซน์เลเวลมันโคตรฉลาด ใช้จุดตีลูกบอล แท่นดีด รางและทางลับ เชื่อมพื้นที่บนเกาะแบบเนียนกริบ กลายเป็น Open World Pinball ที่ทั้งมัน ทั้งชิล โทนเกมสดใสมากครับ ภาพสวยแบบงาน paint มือ เพลงฟังและสบายหัว เหมาะกับวันที่อยากเล่นอะไรเบาๆ แต่ก็ยังมี quest มีความลับ มีบอสให้เคลียร์แบบครบเครื่อง สำหรับผม Yoku's Island Express คือเกมที่พิสูจน์ว่า Metroidvania ไม่จำเป็นต้องหม่นหรือจริงจังเสมอไป มันจะสดใส ตลก น่ารัก แต่ยังฉลาดในเชิงดีไซน์ก็ยังได้ และนี่คือเกมที่ผมมักแนะนำให้คนที่อยากลองแนวนี้แบบไม่เครียด แต่โคตรสนุกเลยครับ The Messenger คือเกมที่ทำให้ผมยิ้มตั้งแต่ 10 นาทีแรก เพราะมันเริ่มแบบเกมนินจา 8 บิตคลาสสิกมาก แต่พอเล่นไปสักพัก เดี๋ยว 16 บิตก็เด้งขึ้นมาเฉยเลย คือมันเล่นกับเวลาแบบเนียนจนต้องขอปรบมือให้ดีไซเนอร์จริงๆครับ gameplay ก็โคตรลื่น Cloud Step นี่คือหนึ่งในระบบกระโดดที่มันที่สุดใน Metroidvania โดด ฟัน กลิ้ง แล้วก็ฟันอีกที แล้วก็พุ่งต่อเป็น combo แบบตึงๆ ลื่นมือสุดๆ จังหวะปีนกำแพง โหนเชือก โดดตรงจังหวะเป๊ะๆ คือความฟินที่ต้องลองเองถึงจะรู้ครับและสิ่งที่ผมรักที่สุดก็คือโทนตลกกวนประสาท NPC แต่ละตัวคือแบบ พูดอะไรของมันวะเนี่ย แต่ก็แอบยิ้มมุมปากนิดหน่อยครับ บวกกับเพลง 8 บิต 16 บิต ที่แต่งแบบใส่ใจทั้ง 2 ยุค คือดีมากกว่าที่คิดไว้เยอะเลย พอเกมเปลี่ยนจากเกมเส้นตรงเป็น Metroidvania ในครึ่งหลัง มันมีจังหวะหาไอเทมที่อาจจะทำให้บางคนรู้สึกเหนื่อยๆ แต่โดยรวมแล้ว The Messenger คือเกมอินดี้ที่เต็มไปด้วยไอเดียสุดเจ๋ง และเล่นแล้วรู้เลยว่าทีมงานตั้งใจสร้าง ไม่ใช่แค่ทำๆไปให้เสร็จครับ Tales of Kenzera Zau เป็น Metroidvania ที่เน้นความรู้สึกมากกว่าความโหด นี่เป็นเกมที่เล่าเรื่องความเศร้า การยอมรับการสูญเสีย ผ่านตัวละครเซาและวัฒนธรรมแอฟริกาที่สวยงามแบบมีเอกลักษณ์จริงๆครับ สิ่งที่ชอบก็คือการสลับหน้ากาก Sun กับ Moon ที่ทำให้ combat เปลี่ยนบุคลิกแบบทันที ซัดประชิดแรงๆ หรือยิงไกลเน้นจังหวะก็สนุกทั้งคู่แอนิเมชันลื่นไหล ดูเป็นศิลปะมากกว่าต่อยตีแบบดิบๆ ภาพสวยจัด เพลงคืออบอุ่นแบบขนลุก เหมือนกำลังดูหนังแอนิเมชันดีๆ เรื่องหนึ่งเลย และระบบ auto save ก็ช่วยลดความหัวร้อนหลังตายได้เยอะมาก แต่ใช่ครับ มันไม่ได้ปังทุกจุดหรอก ดีไซน์แผนที่งงเป็นบางช่วง การควบคุมบางจังหวะก็ไม่เป๊ะ และความแปลกใหม่ของ gameplay อาจไม่เด่นเท่าเกม top ๆของแนวนี้ครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ Metroidvania ที่จับใจ มีเรื่องเล่าที่อบอุ่นปนเศร้า และเล่นจบแล้วรู้สึกว่าได้อะไรกลับมาจากเกมนี้เศร้าคือเกมที่ควรลองสักครั้งครับ
And deceptive traps that demand both patience and skill to overcome. And though the path is fraught with adversity, an even fiercer battle rages within you. Mercy is a rare flower that blooms in the lands of Kenzera. But you can do this. I know you can.
Metroid Dread คือเกมที่เล่นแล้วเข้าใจทันทีว่าทำไมคนถึงเรียกมันว่าการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของซามูส ความลื่นของการบังคับในภาคนี้คือสุดจริงครับ สไลด์ หลบ ยิง combo ทุกอย่างตอบสนองแบบคมกริบ จังหวะ cutscene กับ combat ผสมกันเนียนเหมือนเกม Triple A แต่ดาวเด่นที่สุดคือ EMMI โซนที่มีหุ่นพวกนี้คือความกดดันแบบคูณ 10 เดินผิดนิดเดียวคือชีวิตติดลบทันที มันสร้างความรู้สึก Dread ตามชื่อแบบโหด แต่สนุกโคตรๆครับ boss fight ก็เข้มมาก ต้องจำ pattern ให้ได้ แต่เกมช่วยด้วยระบบเกิดใหม่หน้าห้องบอส เลยทำให้ตายแล้วไม่หัวร้อนเท่าไหร่ กลับกลายเป็นยิ่งแพ้ยิ่งอยากลองใหม่แทน ถึงบางคนจะบ่นว่าเพลงไม่ติดหู หรือเส้นทางมันเป็นเส้นตรงมากกว่าที่คาดหวังไว้ แต่สำหรับผม Metroid Dread คือ Metroidvania ที่ทั้งเนียน ทั้งลื่น ทั้งมัน และเป็นภาคที่ทำให้ Metroid กลับมายืนหนึ่งได้อีกครั้งแบบไม่เถียงกันเลยครับ Iconoclast เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าโคตรจริงใจตั้งแต่วินาทีแรก เพราะทั้งเกมประกอบด้วยฝีมือของคนคนเดียวเกือบทั้งหมด แต่กลับสร้างโลกที่สวย สว่าง และเต็มไปด้วยดีไซน์แผนที่ที่ลื่นกว่าหลายเกมแพลตฟอร์มใหญ่ซะอีกครับ เรารับบทเป็นโรบิน ช่างเครื่องที่ถือประแจอเนกประสงค์ ซึ่งไม่ใช่แค่ใช้ต่อสู้ครับ แต่ยังใช้แก้ปริศนา เปิดทาง และเล่นกับฉากได้แบบเฉลียวฉลาด โดยเฉพาะ boss fight มันคือ puzzle boss ที่โคตรเจ๋ง แต่ละตัวต้องคิด วิธีสู้ไม่ซ้ำทำให้รู้สึกเหมือนทุกการปะทะเป็นการเรียนรู้ระบบใหม่เสมอ และสิ่งที่ชอบมากก็คืออารมณ์ของเกม มันคือ Metroidvania Light ที่เล่าเรื่องหนักแบบไม่เกรงใจ ศาสนา การกดขี่ เสรีภาพ การทำตามหน้าที่หรือความเชื่อของตัวเอง บางช่วงบทเยอะจนรู้สึกช้า แต่ถ้ามองว่ามันคือเกมที่อยากเล่าอะไรจริงๆ Iconoclast ก็กลายเป็นงานที่กล้าหาญและไม่เหมือนใครสุดๆ ถ้าคุณอยากได้เกมที่เล่นมัน ภาพสวย และบอสเจ๋งมาก พร้อมเรื่องราวที่ตั้งคำถามแบบผู้ใหญ่ เกมนี้คือหนึ่งในงานอินดี้ที่ควรลองอย่างแรงครับ SteamWorld Dig เป็นเกมที่ถึงจะไม่ใช่ Metroidvania เต็มตัว แต่มันก็ให้feeling ขุดหาความลับจนเล่นเพลินจนลืมเวลา เรารับบทเป็นลัสตี้หุ่นยนต์คาวบอยที่ต้องขุดลงไปในเหมืองลึกขึ้นเรื่อยๆ เพื่อหาแร่ ขายของ อัปเกรด แล้วก็ลงไปขุดอีก เป็น loop gameplay ที่เรียบง่าย แต่ดันเสพติดแบบคาดไม่ถึง การขุดในเกมนี้สนุกเพราะต้องวางแผนตลอดครับว่าเส้นทางไหนปลอดภัย แสงจะหมดเมื่อไหร่ น้ำกรดอยู่ตรงไหน พอเจอห้องลับหรือถ้ำ puzzle เล็กๆ ก็รู้สึกเหมือนเจอสมบัติจริงๆ แถมอัปเกรดต่างๆช่วยให้ขุดลึกขึ้น สนุกขึ้นจนหยุดไม่ได้ แต่แน่นอนครับเกมมีข้อเสียคือความซ้ำบ้าง แล้วก็ความสั้น แต่สำหรับผมมันคือเกมเล่นชิลแต่ก็ดันติดเฉยเลย เหมือนกินขนมกรุบกรอบแล้วรู้ตัวอีกทีก็หมดถุงไปแล้ว ถ้าอยากเริ่มต้นซีรีส์ SteamWorld แบบเบาๆสนุกๆ SteamWorld Dig คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเกมหนึ่งแน่นอนครับ
Even more digging. The showdown.
Owlboy เป็นเกมที่ผมมองว่าสวยระดับงานศิลป์ ภาพพิกเซลที่ละเอียดแบบบ้าคลั่งจนเหมือนดูหนังแอนิเมชัน แต่เบื้องล่างความน่ารักนั้นคือเรื่องราวที่หม่น เศร้า และเติบโตไปพร้อมกับโอทัส เด็กนกใบ้ที่ต้องแบกโลกไว้บนบ่า ทั้งที่ไม่มีใครเคยคาดหวังว่าเขาจะทำได้ ระบบการเล่นถือว่าแหวกแนวสุดๆครับ เพราะเราไม่ได้ต่อสู้เอง แต่ต้องอุ้มเพื่อนไว้และใช้ความสามารถของแต่ละคน ยิงคนละแบบ ทำทางคนละสไตล์ ทำให้เกมเต็มไปด้วยจังหวะไหลลื่น และปริศนาที่ออกแบบได้สมดุลมาก ฉากหนีบอสหรือ dungeon ใหญ่ๆคือไฮไลท์ของเกมนี้ครับ มันทั้งบีบหัวใจ ทั้งตื่นเต้น ทั้งทำให้เรารู้สึกผูกพันกับตัวละครแบบจริงจัง เพลงก็ช่วยขับอารมณ์ได้ยอดเยี่ยม ถึงแผนที่อาจจะงงอยู่บ้าง แต่ Owlboy คือเกมที่เต็มไปด้วยหัวใจมากกว่าเกมอินดี้ทั่วไป และเป็นอีกหนึ่งการผจญภัยที่ผมแนะนำให้เล่นสักครั้งในชีวิตครับ Record of Lodoss War Deedlit in Wonder Labyrinth เป็น Metroidvania สั้นๆ ที่เล่นแล้วให้ความรู้สึกเหมือนของหวานที่ใช้วัตถุดิบดีจนอยากได้เพิ่มอีก เกมนี้ไม่ยาวมากครับ แต่ทุกนาทีคือความลื่นมือ ทั้งการต่อสู้ที่เน้นจังหวะ ยิงธนูกลางอากาศ ฟันศัตรูแบบพลิ้วๆ และระบบดูดพลังธาตุที่ทั้งสนุกและใช้จริงในทุกซีน ชอบมากที่เกมนี้ไม่ยืดเยื้อครับ แผนที่เดินง่าย วาร์ปเยอะ ทางตันน้อย เล่นแล้วไม่เครียดเหมือน Metroidvania ใหญ่ๆที่ต้องย้อนกลับไปไกลๆ ที่นี่คือเส้นทางสวยๆที่พาเราไหลไปเรื่อยๆแบบไม่สะดุด งานภาพพิกเซลงามระดับอนิเมะยุค 90 ทำให้ทุกเฟรมดูมีเสน่ห์ boss fight ก็ออกแบบดี จังหวะกดหลบและสวนเป็นอะไรที่ฟินอยู่พอสมควรครับ แม้เนื้อเรื่องจะเบาและไม่ได้ลึกอย่างที่คาดหวัง แต่สำหรับบางคนที่อยากเล่นเกมสั้นๆแต่จัดจ้าน หรือว่าเป็นแฟนเกม Lodoss War อยู่แล้ว นี่คือเกมที่กำลังดีในแบบที่เล่นจบแล้วอมยิ้มครับ Dead Cells คือเกมที่ผมยกให้เป็นยาเสพติดแบบถูกกฎหมายเพราะแค่ตั้งใจจะเล่น 10 นาที สุดท้ายคือตี 2ครับ เกมนี้ทั้งลื่น ทั้งเร็ว ทั้งมันจนหยุดไม่ได้จริงๆ ระบบต่อสู้คือหัวใจสำคัญครับ จะเล่นสายฟันเร็ว ยิงธนู วางกับดัก หรือ skill เวทโหดๆก็สนุกทุกแบบ และจังหวะการกลิ้งหลบที่ลื่นเป็นเนยทำให้ Dead Cells เป็นเกมที่ยิ่งเล่นก็ยิ่งคม ยิ่งคุมตัวละครได้ดีขึ้นแบบรู้สึกได้ จุดที่ทำให้ติดหนักคือความสุ่มที่ออกแบบมาดีมากครับ ไอเทม drop ไม่ซ้ำ เส้นทางแตกแขนง ทุกครั้งที่ตายคือการเริ่มใหม่ แต่เราเก่งขึ้น และไอเทมก็ปลดเพิ่ม จนรู้สึกว่าไม่เคยเสียเวลาเลย แม้ความยากจะจัดจ้าน และของที่สุ่มเจอจะทำให้บาง run นั้นหงุดหงิดไปบ้าง แต่ถ้าคุณชอบเกมที่เล่นแล้วมือร้อน หัวใจเต้นแรง และให้ความรู้สึกว่าอีกตาหนึ่งแล้วกันนะ Dead Cells คือที่สุดของความลื่นมือแบบโคตรติดครับ และนี่คือ 17 เกม Metroidvania ที่ผมว่าควรลองเล่นจริงๆ แต่ละเกมมีเสน่ห์คนละแบบ บางเกมเล่นเพลิน บางเกมตีบอสจนหัวร้อน แต่ทุกเกมคือประสบการณ์ที่คุ้มค่ามากๆสำหรับคนรักการสำรวจและลุย dungeon แบบลึกซึ้ง ถ้าคุณมีเกมในดวงใจที่ไม่ได้อยู่ใน list นี้ หรือมีเกมที่อยากให้ผมลองเล่นในคลิปต่อไป พิมพ์บอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ผมอ่านหมดทุกคนเหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง WonTer ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกมเดือดๆที่ผมจะไปคัดมาให้ดูอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากครับที่ดูจนจบ สวัสดีครับ
Last night I was dreaming out loud. California sun was making my eyes dry. Next year in the winter, let's give it a try. I'll keep on dreaming out loud tonight. Summer's over.